Strength กำลังคอนกรีตเท่าไหร่ครับ
อ๋อในแบบจะดูไว้ว่า ชิ้นส่วนแต่ละอันไม่เท่ากัน
อ๋อ
คือคอนกรีตเรามีหลายคลาสมากเลยไง
ครับ
เหมือนเหมือนอย่างเหมือนอย่างตัวใหม่นี่ก็โอ้โหไอ้ footing ก็ strength อย่างหนึ่ง
ครับ
strength อย่างหนึ่งถึงแม้บางที strength เท่ากันนะครับ แต่ mix design ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าบางทีต้องดีไซน์เกี่ยวกับไอ้ max maximum grade ของของหินไงบางทีหินนิ้วใช้ไม่ได้ต้องดีไซน์ใหม่เป็นสามสี่ เพราะมันมันถ้าใช้ strength เดียวกันแต่แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดใช้ไอ้ไอ้เกณฑ์ใช้ไอ้เม็ดเกณฑ์ของอีกด้านเทไม่ได้
อ๋อ
นะฮะ strength เดียวกันนะแต่ว่าเราก็ต้องทำเป็น mix design อีกอันหนึ่ง
เหมือนเทเทกำผีแคบๆอย่างเงี้ยก็ต้องเหลวหน่อยอ่าหินเล็กหน่อยแบบนั้นใช่ไหมครับ
นะ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับถึงกับ
อ๋อถ้า
footing เนี่ยอาจจะเป็นหินนิ้วหินนิ้วครึ่ง
ถ้าเป็น ครับ
เลยเพราะว่าหนึ่งไม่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 เปลืองปูนด้วยแล้วอย่างทำงานง่าย อย่างเงี้ยถ้าท่านจริงข้อมูลเรามีหมดมีมีทุกอย่าง
อ๋อใช่ใช่ครับ
นะ อย่างอย่างของใหม่อย่างของเก่าสมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีคอนกรีตที่นี่ที่มียังไม่ทันสมัยก็เราก็เทกันแบบจี้ธรรมดานะนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยบางอย่างเนี่ยอย่างของของตัวใหม่เลยเนี่ยเรามีคอนกรีตหลายคลาสมีแบบ low heat คอนกรีตก็มี
อืม
แต่คอนกรีตเยอะแยะที่ mass คอนกรีตที่ว่าที่ว่ามันให้ความร้อนมากเนี่ยนะเราก็ทำ mix design ทำ แลบกันทดต่อลองอย่างดีหรือเรามีคอนกรีตตัวนี้ละ self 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 เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อเดี๋ยวนะเนี่ย self compaction ชั้นตัวเองคือเราเทไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจี้เลย เพราะเหล็กตอหม้อของเราเหล็กบาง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 ชิ้นบางบาง part เนี่ยของของตัวใหม่นี่พูดถึงตัวใหม่นี่นะ
ครับ
คุณเอาหนูไปปล่อยมันออกไม่ได้อะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ครับ แน่นมากเหล็กแน่นมาก
spacing ของ spacing ของเหล็กเนี่ยโอ้โหเรือเอาหนูเอาหนูหนูหนูตัวใหญ่หน่อยไปปล่อยใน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  reinforcement เราเนี่ยออกไม่ได้
ครับ
เหล็กมันถี่มาก เพราะบางอย่างบางอย่างเนี่ยอย่างตอหม้อใหญ่ๆนะครับ บางทีเราผูกเป็นกรงเหล็กเลย สำเร็จรูปเราแล้วยกขึ้นใช้เพราะแต่ก่อนสมัยก่อนมันไอ้เครนใหญ่ๆใหญ่ๆเราสูงๆมันก็ไม่มีใช่ไหมก็คนแบกขึ้นไป แล้วก็มานั่งผูกเหล็กกันกลางอากาศอ่ะ
อืม
ปัจจุบันนี่หนึ่งหนึ่งต้องการเร่งเวลาก่อสร้างด้วยสอง ผูกผูกผูกทำเป็น jig ทำเป็น jig รอรอจากเดี๋ยวอาจจะมีรูปต่อจาก อันนี้ไม่มีของเดิมตอนนี้ยังไม่ทำยังไม่เตรียมรูปไว้ให้ฮะ
ครับ
เนี่ยนี่นี่พูดถึงการการก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กไง นะ อย่างเช่นกำแพงเราเนี่ยบางทีเทเราเราเราเทจากที่สูงนะใช้ทีมีไปเนี่ยนะ พอเสร็จแล้วไม่ต้องคือไม่ต้องใช้เขย่าเลยอ่ะ อาจจะเขย่านิดนึงคือใช้ floor meter เคาะจากข้างนอกแต่จี้ไม่ลงเพราะหัวจี้จี้ไม่ลงอ่ะ
อืมอืม
หัวจี้จี้ไม่ลงเป็นอย่างนั้นครับ